ก็สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาที่เราไปตกกันมา
ใช่ไหม
ใช่ นี่
ทั้งตกทั้งหว่านแห
ทั้งตกทั้งหว่านแหนี่ทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาทอด
ทอด โอ้ ใช่ กรอบๆ เลยใช่ไหม
มา โอ้โห
เอาแล้วทอดเอาไปทำเมนูอะไร
ปลาผัดพริกเกลือ
โอเค รอดู
ปลาทอดพริกเกลือ
<laughs>
นี่ทุกคน
ปลาทอดพริกเกลือ ยังกรอบเลย โอ้โห
กรอบ ยอกมะกอก โอ้โห